แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ 7.4 ไอน้ำอิ่มตัวที่ความดัน 2 บาร์ก็คือ sat steam ตัวนี้ ถูกใช้เพื่อให้ความร้อนกับกระแสของอีเทน โดยอัตราการไหลของอีเทนที่ให้มาคือ 795 ลูกบาศก์เมตร per minute โดยอีเทนตัวนี้ไหลเข้าเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนที่อุณหภูมิ 16 องศาเซลเซียส และไหลออกจากตัวให้เครื่องตรงนี้ที่อุณหภูมิ 93 องศาเซลเซียส ส่วนไอน้ำเนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วตอนแรกที่เป็น sat steam 2 บาร์เนี่ยก็จะถูกทำให้กลายเป็นของเหลว และออกจากเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนที่อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส แสดงตรงนี้ที่ออกมาเนี่ยเป็น sat liquid ที่อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียสค่ะ หากกำหนดให้ enthalpy จำเพาะของอีเทนเนี่ยที่ 16 และ 93 องศาเซลเซียสเนี่ยคือ 941 กิโลจูลต่อกิโลกรัมกับ 1,073 กิโลจูลต่อกิโลกรัมตามลำดับเนี่ยจงคำนวณหาว่าปริมาณความร้อนในหน่วยกิโลวัตต์ที่ไอน้ำถ่ายเทไปยังอีเทนเป็นเท่าไหร่ ปริมาณความร้อนที่ไอน้ำจะถ่ายเทไปยังอีเทนได้นั้น มันก็คือจะเป็นเท่ากับปริมาณความร้อนที่อีเทนเนี่ยรับมาเพื่อจะทำให้เปลี่ยนจากอุณหภูมิ 15 องศาเนี่ยกลายเป็น 93 องศานะคะ งั้นจากตรงนี้เองเนี่ยในเมื่อตัวนี้เขาให้ enthalpy ของอีเทนที่ 16 ค่ะโทษที และที่อุณหภูมิ 93 มาแล้ว เราก็พบว่าแล้วก็มีการให้อัตราการไหลเชิงปริมาตรมา ซึ่งอัตราการไหลเชิงปริมาตรของอีเทนตัวนี้นะคะ เราพบว่าที่สภาวะตรงนี้มันมีทั้งอุณหภูมิ แต่ความดันเนี่ยไม่ได้ให้มา ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นกระบวนการแบบนี้เราไม่ได้ให้ความดันมานะคะ สิ่งที่ต้องทำคือนักศึกษาต้องสมมุติค่ะว่าตอนนี้ระบบกำลังทำที่ความดันบรรยากาศ เพื่อจะได้มีค่าความดันมา และนักศึกษาก็จะสามารถสมมุติให้มันเป็น ideal gas จากการสมมุติให้เป็น ideal gas นะคะ PV เท่ากับ nRT เนี่ยเรารู้ V เรารู้ pressure เรารู้ temp นะคะ งั้นสุดท้ายเราจะสามารถหาค่าอัตราการไหลเชิงโมล หรือหาอัตราการไหลเชิงมวลก็ได้ อัตราการไหลเชิงมวล N นะคะ ก็เลยมีค่าเท่ากับ PV ส่วนด้วย RT ก็อย่างที่บอกค่ะ อย่าลืมเช็คเรื่องของหน่วย เมื่อทำการเช็คเรื่องของหน่วยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้อัตราการไหลที่เป็นอัตราการไหลเชิงโมลมา แต่ประเด็นคือ enthalpy ที่ให้มาเนี่ยหน่วยมันเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องเปลี่ยนอัตราการไหลเชิงมวลตัวนี้ ให้กลายเป็นอัตราการไหลเชิงมวล โดยการที่ต้องเอาตัวมวลโมเลกุลของตัวสารก็คือในที่นี้คืออีเทนเนี่ยเอาเข้ามาคูณเพื่อเปลี่ยนให้กลายเป็นอัตราการไหลเชิงมวลนะคะ และแน่นอนค่ะ เราต้องการหน่วยเนี่ยออกมาเป็นกิโลกรัมค่ะ เพราะว่า enthalpy มันคือกิโลจูลต่อกิโลกรัม เราก็ต้องเปลี่ยนอัตราการไหลเชิงมวลเนี่ยให้ได้เป็นกิโลกรัม per time นะคะ เมื่อได้เรียบร้อยก็แทนค่า m เข้าไป ตัวนี้คือ delta H นะคะ เมื่อตัดหน่วยกันแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าหน่วยที่ออกมาจะได้ออกมาเป็นกิโลวัตต์พอดี งั้นอย่างที่บอกค่ะว่า โจทย์ถามหาปริมาณความร้อนในหน่วยกิโลวัตต์ที่ไอน้ำถ่ายเทให้อีเทน ซึ่งเราต้องบอกว่าไอน้ำความร้อนให้ไปเท่าไหร่ อีเทนก็รับเท่านั้น จึงสามารถหา delta H จากปริมาณความร้อนที่อีเทนรับเข้าไปได้ ข้อ 2 บอกว่า หากพลังงานความร้อนจากไอน้ำทั้งหมดถูกใช้เพื่อให้ความร้อนกับอีเทนนะคะ จะต้องจ่ายไอน้ำให้กับเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนในอัตราเท่าใดในหน่วยลูกบาศก์เมตร per sec นะคะ ก็คือแสดงว่าความร้อนที่จากไอน้ำทั้งหมดเนี่ยให้ไปที่อีเทน เราก็เลยบอกว่างั้นตัวที่ Q ที่รับเนี่ยอีเทนรับไปเท่าไหร่เนี่ยเมื่อกี้เราคำนวณได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยจากตัวนี้เองความร้อนที่จะให้นะคะของไอน้ำเราก็ต้องหา property ของไอน้ำค่ะ ซึ่งเราพบว่า sat steam ที่ 2 บาร์เนี่ยเราสามารถหาค่า enthalpy ได้ sat liquid ที่ 27 องศาเซลเซียสเนี่ยเราก็สามารถหา enthalpy ได้ ดังนั้นเนี่ย delta H ก็เกิดจากเอา H2 ลบ H1 จากการเปิดตารางไอน้ำนะคะ ซึ่งอาจจะมีบางตัวเช่นที่อุณหภูมิ 27 องศาเนี่ยตารางไอน้ำไม่สามารถเปิดได้โดยตรง เราต้องทำการ interpolate จากค่าที่เราหาได้นะคะ ก็จะสุดท้ายได้ค่า H2 ตามตัวนี้จ้ะ เมื่อแทนค่าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มีค่า H2 มีค่า H1 ซึ่งสิ่งสำคัญเลยคือ นักศึกษาจะเห็นว่าขาออกมาตัวเนี้ย sat liquid เนี่ยมันเป็น liquid ขาเข้ามามันเป็น sat steam เพราะฉะนั้นความร้อนที่ขาออกเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิที่ลดลงนะคะ งั้นหมายความว่า H ตัวที่เป็นขาออกก็จะน้อยกว่าขาเข้า ดังนั้นตัว Q เนี่ยถ้ามองแล้วเนี่ยก็ต้องติดลบเพื่อให้สองข้างมันเหมือนกันนะคะเมื่อได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราได้ Q ที่ตัวไอน้ำเนี่ยเป็นคนให้กับออกมาจากระบบแล้วเนี่ย เราก็สามารถหา M ได้ค่ะว่าอัตราการไหลเชิงมวลของไอน้ำเป็นเท่าไหร่ แต่เผอิญโจทย์ไม่ได้ถามหาอัตราการไหลเชิงมวลของไอน้ำ โจทย์หาถามอัตราการไหลเชิงปริมาตรของไอน้ำ งั้นสิ่งที่ต้องรู้คือนะคะ เรารู้ว่าไอน้ำที่ขาเข้าเนี่ย เราหาอัตราการไหลเชิงมวลขาเข้าได้แล้ว แต่อยากจะรู้ว่าต้องใช้ไอน้ำเท่าไหร่ งั้นเราก็ต้องหาว่าที่ sat steam เนี่ย 2 บาร์ตัวเนี้ย มันมีค่าตัว specific volume เท่าไหร่จากตารางไอน้ำ เพื่อที่จะเอาตัว specific volume ตัวเนี้ยมาคูณกับ mass flow rate แล้วทำให้ได้กลายเป็นอัตราการไหลเชิงปริมาตรค่ะ